ครับสถานที่แห่งนี้เราก็มากันถึง ชื่อเดิมก็คือทุ่งนาหลวง เป็นนาหลวงเนี่ยเป็นทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ พื้นที่ทั้งหมด 96 ไร่ 56 ตารางวา หมู่ที่ 3 ตำบลเทพกระษัตรี อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต พื้นที่แห่งนี้เดิมมันเป็นสถานที่ทำนาสำหรับเป็นเสบียงของเมืองถลางบ้านเรา ภายหลังเมื่อสิ้นสุดการทำนาลงเราก็กลายเป็นทุ่งร้างไปไม่ได้เป็นประโยชน์ ก็เลยมีความคิดว่าสมควรที่จะสร้างอนุสรณ์สถานเมืองถลางเพื่อเป็นที่ระลึกถึงเกียรติภูมิและคุณงามความดี ซึ่งย่าจันย่ามกหรือท้าวเทพกระษัตรีท้าวศรีสุนทรได้ประกอบวีรกรรมไว้ที่เมืองถลางบ้านเรา ก็เลยมีความคิดกันว่าควรจะสร้างอนุสรณ์สถานเมืองถลาง ทีนี้ก็การก่อนที่จะสร้างนะครับ ก็มีพลเอกยุทธศักดิ์สศิประภา ท่านได้มาตรวจสถานที่ก่อสร้าง พร้อมกับคุณกุสุมาคุณปลื้มซึ่งเป็นรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมในสมัยนั้น ผมก็ได้มาบรรยายเรื่องความเป็นมาและพื้นที่ที่จะสร้างอะไรต่างๆให้ท่าน ก็ได้รับความเมตตาจาก ท่านและกับคณะรัฐบาลในสมัยนั้นนะครับเป็นการพื้นงบประมาณสร้างรูปหล่อทั้งหมดวันนี้ทั้งหมดนี้ก็ 9 ท่านงบประมาณตกอยู่ที่ประมาณ 30 ล้านนะครับในสมัยนั้นก็เสร็จเรียบร้อยทีนี้คนที่อยู่บนตรงนี้อนุสรณ์สถานทั้งหมดนะครับ ที่ ยืนชี้มือนั่นคือย่าจันหรือท้าวเทพกษัตรี ส่วนที่ถือดาบสองมืออยู่นั้นก็เป็นท้าวศรีสุนทร ครับนะทีนี้ด้านข้างที่ถือปืนยาวอยู่นั้นคือพระยาถลางเทียนหรือนายเทียน ภายหลังได้เป็นเจ้าเมืองถลางในราชทินานามพระยาภูเก็ตพระยาเพชรคีรีศรีพิชัยสงครามรามคำแหง ท่านเป็นต้นตระกูลประทีปณถลาง ส่วนด้านหลังที่ลองต่อลงไปนั้นก็คือนายทองพูนซึ่งเป็นลูกผู้พี่ของย่าจันนายทองพูนภายหลังก็เสร็จศึก 2328 สงครามเก้าทัพก็ได้เป็นเจ้าเมืองถลางในตำแหน่งของพระยาณรงค์เรืองฤทธิ์ประสิทธิสงครามทองพูนต้นตระกูลณถลาง แต่และหลังสุดนั้นก็คือเจ้าจอมมารดาทอง ซึ่งเป็นเจ้าจอมมารดาในรัชกาลของที่หนึ่งพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ส่วนปืนที่เห็นอยู่ด้านหลังนั่นคือแม่นางกลางเมืองปืนใหญ่สำคัญ ซึ่งได้ระดมยิงใส่กองทัพพม่าเมื่อนั้นวันที่ 13 มีนาคม 2328 และทีนี้พอหันมาถึงข้างนี้นะครับ มันก็มีบรรพบุรุษผู้กล้าหาญของเราก็คือมี ย่ ย่ามุกถือดาบสองมืออยู่ด้านหน้าและก็ลงหลังนั่นคือแม่ปรางแม่ปรางนี่เป็น ลูกสาวคนโตของย่าจัน และก็มี นายทองเพ็งซึ่งเป็นน้องชายของนายทองพูน เป็นลูกหลานของ จอมเท่าบ้านดอนและพอสุดลงไปนั้นคนหนึ่งก็คือมหาดเล็กเนียมถือดาบสองมืออยู่ที่ปืนกระบอกนั้นก็เป็นปืนสำคัญเหมือนกันชื่อ <coughs> ปืนพระพิรุณสังหารซึ่งเป็นปืนใหญ่สำคัญของเมืองถลางในสมัยนั้นส่วนท่านที่อยู่สุดใบองค์คนเล็กๆที่ถือหอกใบพายอยู่นะครับนั่นคือ พ่อจุ้ย นี่ก็เป็นลูกของย่าจันซึ่งเป็นบรรพบุรุษพร้อมกับที่ได้ร่วมกันต่อสู้รักษาเมืองถลางของเราไว้ตรงในสมัย 2328 ครับ นี่คือความเป็นมาของทุ่งแห่งนี้ ครับ